ข่าวด่วน อุตุเปิดเผยรายชื่อจังหวัดเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน แปดถึงสิบ พฤษภาคม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในค่ำวันนี้จะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ต่อเนื่องจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมโดยจะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า อาจส่งผลทำให้หลังคาอาคารบ้านเรือนปลิวได้อีกครั้งหนึ่ง โดยพายุฤดูร้อนจะส่งผลกระทบต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม ส่วนพายุไซโคลนที่เคลื่อนตัวเข้าสร้างผลกระทบแบบต่อเนื่อง จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรา มีพายุฝนฟ้าคะนองแบบต่อเนื่องยาวๆจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมกันเลยทีเดียวโดยลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไร จังหวัดใดจะได้รับผลกระทบกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับที่สอง ในช่วงเช้าที่ผ่านมา แจ้งให้ทราบว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน
จากอิทธิพล
ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจึงส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศ เกิดเป็นพายุฤดูร้อนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนในภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันนี้คือวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่พื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และนครศรีธรรมราช สำหรับวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่ได้รับผลกระทบกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนในบริเวณภาคใต้วันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ จะมีฝนครอบคลุมเกือบทั้งภาคกันเลยทีเดียว เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งอันดามันมากขึ้น วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงจากอิทธิพลของพายุไซโคลนที่สาดนำความชื้นเข้าปกคลุมซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ซึ่งฝนส่วนมากจะอยู่ทางบริเวณตอนบนของภาค ส่วนทางตอนล่างอาจมีฝนกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้น จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวเตรียมตัวรับมือและระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ และควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าว หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีพายุฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง และมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อน คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง และทะเลอันดามันตอนบน โดยเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป พายุไซโคลนจะเคลื่อนตัวเข้าหาบริเวณชายฝั่งประเทศเมียนมามากขึ้น ส่งผลสาดนำความชื้นเข้าสู่บริเวณประเทศไทย เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าว จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน แผ่เสริมเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นในบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอีกครั้ง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวหลังจากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกเว้นในบริเวณภาคใต้ตอนล่างที่ช่วงดังกล่าวจะมีฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆส่วนพายุไซโคลนจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมหลังจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำระหว่างที่พายุเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศเมียนมาจะลัดเลาะเข้าใกล้บริเวณชายแดนระหว่างภาคเหนือตอนบนและประเทศเมียนมา โดยจะสลายตัวในบริเวณประเทศจีนตอนล่างจึงเป็นเหตุให้ในบริเวณประเทศไทยของเราบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเลยทีเดียว หลังจากนั้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปพายุฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเบาบางลงจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบและเตรียมตัวรับมืออีกทั้งมีแนวโน้มว่าในบริเวณประเทศไทยของเราหลายพื้นที่จะเผชิญกับสภาพอากาศร้อนและแห้งแล้งมากขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เนื่องจากปรากฏการณ์เอลนิโญจะส่งผลทำให้ช่วงดังกล่าวมีฝนน้อยกว่าค่าปกติ นอกจากนี้อาจเจอกับปรากฏการณ์ฝนทิ้งช่วงจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือหากในช่วงนี้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดให้เตรียมตัวหาพื้นที่กักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในยามที่มีฝนน้อยพร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและระวังโรคลมแดดในช่วงที่สภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามและรับชมคลิปของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ